จากคลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าการนำมอเตอร์กระแสตรงและมอเตอร์กระแสสลับมาสร้างให้เป็นพลังงานหมุนเวียนไม่สามารถทำได้จริงนะครับคุณผู้ชม แต่คลิปนี้เราจะมาเสนอคุณผู้ชมว่ามันสามารถทำงานได้จริงในอีกมุมมองหนึ่งนะครับเราจะเห็นได้ว่าสเต็ปมอเตอร์สามารถผลิตไฟได้เพียงแค่การหมุนในรอบต่ำๆครับและสามารถผลิตแรงดันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม โดยการที่เราใช้แรงดันจากแบตเตอรี่แค่ 3.7 โวลต์ครับแรงดันเยอะก็จริงแต่เราจะได้กระแสที่ต่ำมากเลยนะครับคุณผู้ชม แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้มาก็คือความถี่ครับมันสามารถผลิตความถี่ได้สูงถึง 1.7 กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะนำความถี่ตรงนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ โดยการใช้หม้อแปลง 12 โวลต์ 1 ลูกมาทำการ step up แรงดันครับคุณผู้ชม ต่อสายไฟจากสเต็ปมอเตอร์มาเข้าฝั่ง output ของหม้อแปลงครับ และเราจะใช้ขั้วสายฝั่ง input ของหม้อแปลงเป็นแรงดันใช้งานนะครับคุณผู้ชม เทคนิคนี้คือการใช้งานแบบหม้อแปลง step up แบบระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ดูแรงดันที่ได้นะครับคุณผู้ชม สูงถึง 500 โวลต์ AC เลยนะครับคุณผู้ชม แต่กระแสที่ได้ก็ต่ำอยู่ดีครับ เพราะแรงดันที่เข้ามา step up ด้วยหม้อแปลงจะทำให้แรงดัน drop แต่สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือความถี่ในการ drive หม้อแปลงออกมาครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้ดีในระบบแสงสว่างเลยนะครับคุณผู้ชม เราสามารถได้แสงสว่างจากหลอด LED 220 โวลต์ AC ด้วยแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์เพียงก้อนเดียว และยังสามารถใช้กับอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ส่วนจะใช้ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่คุณผู้ชม และโหลดที่จะมาต่อใช้งานด้วยนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาเสนอคุณผู้ชม เพื่อให้คุณผู้ชมได้นำไปคิดต่อยอดกันนะครับ ขอบคุณการรับชมนะครับคุณผู้ชม